เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายสรวิทย์ นพพงศ์ศิริเดชผู้อำนวยการโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ วันนี้ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานด้านวิชาการของโรงเรียนสิรินธรเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ดังนี้ โรงเรียนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยระบบคุณภาพสิรินโมเดล โดยบูรณาการกับวงจรคุณภาพ PDCA ที่มุ่งเน้นผลงานและผลลัพธ์ขององค์กร ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างบุคคลมีคุณธรรม นำความรู้ เชิดชูความเป็นไทย ก้าวไกลสู่มาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยเน้นตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับชุมชน ท้องถิ่น และบริบทของสถานศึกษา มีแผนการเรียนหลากหลาย ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา และนำผลไปปรับปรุงแก้ไขในปีการศึกษาถัดไป S Systematic การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ให้ครูผู้สอนได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างเป็นระบบ ผ่านการประชุมปฏิบัติการพัฒนางานทั้งระบบ มีการวางแผนร่วมกันของกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตั้งแต่การวิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดทำแผนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ วัดประเมินผล พัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียนด้วยกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน I Integration การมีส่วนร่วมให้ผู้เรียนและครูมีส่วนร่วมในการวางแผน การออกแบบ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดหาและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ร่วมกันอภิปราย แสดงความคิดเห็น และสรุปองค์ความรู้ในสิ่งที่เรียนรู้ R Report รายงานผลการดำเนินงาน สรุปและรายงานผลการเรียนผ่านระบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม SGS สรุปรายงานผลการดำเนินงานโครงการ กิจกรรมตามแผนงานทุกงาน รายงานผ่านหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านหัวหน้างาน ผ่านหัวหน้ากลุ่มงาน และฝ่ายบริหารโรงเรียนตามลำดับ I Improvement ปรับปรุง แก้ไข มีการนิเทศภายในสถานศึกษาทั้งระดับห้องเรียน ระดับงาน กลุ่มงาน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศกับฝ่ายบริหารบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทบทวนงาน และปรับปรุงพัฒนาอย่างสม่ำเสมอในระหว่างดำเนินการและเสร็จสิ้นโครงการกิจกรรม N Networking เชื่อมโยงองค์กรต่างๆ ในการพัฒนาผู้เรียน ใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเปิดชั้นเรียนที่มีคู่บัดดี้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้างาน ผู้บริหาร ศึกษานิเทศ อาจารย์ โรงเรียนร่วมพัฒนาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ร่วมสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ติดต่อประสานงานกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ภาครัฐ เอกชน ในการฝึกปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้และการศึกษาต่อของผู้เรียน จากการพัฒนาผู้เรียนด้วยระบบคุณภาพสิรินโมเดล ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษาระดับ 3 ขึ้นไป ปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 คิดเป็นร้อยละ 87.39 และ 87.67 ตามลำดับ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต รวม 5 วิชา ปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เท่ากับ 43.85 และ 45.76 ตามลำดับ ซึ่งสูงกว่าระดับชาติทุกๆ ปี คุณภาพของผู้เรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนได้รับรางวัล นักเรียนรางวัลพระราชทาน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ระดับชาติจำนวน 3 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 1จำนวน 3 รายการ และรองชนะเลิศอันดับ 2จำนวน 1 รายการ รางวัลชมเชย ระดับนานาชาติ ในการประกวดโครงงาน Genius Olympiad 2019 ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา รางวัลเหรียญทองแดงระดับนานาชาติ การแข่งขัน Asian Science and Mathematics Olympiad Osmo 2019 ณ ประเทศอินโดนีเซีย ร่วมแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรม และเปิดตลาดการท่องเที่ยวในประเทศกัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ผู้เรียนได้รับการคัดเลือกเป็นยุวทูต นักเรียนทุนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศณประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้บริหารรางวัลผู้บริหารดีเด่น และรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ครูได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ติดต่อกัน 4 ปีซ้อน รางวัลเชิดชูเกียรติจากกระทรวงศึกษาธิการ MOE Awards รางวัลครูดีในดวงใจ รางวัลครุสดุดี รางวัล Active Teacher และรางวัล Smart Teacher โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบคุณภาพตามเกณฑ์ OBEC QA ได้รับรางวัล IQA Award ปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 เป็นสถานศึกษาแกนนำในโครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมสถานศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก ปีงบประมาณ พศ 2563 ถึง 2567 และเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานจำนวน 9 ครั้ง ขอบคุณครับ